สวัสดีค่ะแฟนคลับช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทสำหรับท่านที่รับชมเป็นประจำนะคะ และก็ท่านที่เข้ามาชมใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทมัคคุเทศก์ตัวจริงเสียงจริงคนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ทุกท่านช้อปปิ้งผ้าไหมตลาดนัดแล้วเดินทางมาได้ก็ขอบคุณที่สุดเลยนะคะ แล้วก็มีบางท่านไม่มาไม่ได้ก็ช้อปปิ้งผ่านช่องไกด์แพทแล้วก็นะคะทำให้ไกด์แพทมีกำลังใจในการโพสต์ขาย ให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งหลากหลายสีสัน หลากหลายลวดลายมากว่า 1 ปี เข้าสู่ปีที่ 2 ในการโพสต์ผ้าไหมนะคะแต่ภารกิจงานศพคุณพ่อก็เรียบร้อยไปแล้ว ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่รับชมในคลิปย้อนหลังแล้วก็โทรมาถาม แล้วก็แฟนคลับทุกท่านที่ร่วมไว้อาลัยคุณพ่อโดยที่ไกด์แพท ไม่ได้บอกบุญก็หมายถึงว่าไกด์แพทขอลา 4-5 วันในการไม่ได้ลงโพสต์แต่คุณผู้ชมแสดงความมีน้ำใจนะคะ จากสวิตเซอร์แลนด์จาก เดนมาร์กแล้วก็จากภูเก็ตจากกรุงเทพหลายท่านนะคะ ร่วมบุญเพราะว่าทุกท่านมีเลขที่บัญชีไกด์แพทอยู่แล้ว แต่ว่าทุกท่านที่ไม่ได้โทรมาไกด์แพทคิดว่าอาจจะโทรไม่เป็นหรือว่าไม่สะดวกก็คิดว่าน่าจะร่วมไว้อาลัยก็ต้องขอบพระคุณหลังไมค์แล้วก็โชว์หน้าใหม่วันนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญค่ะบุญทั้งหมดที่ไกด์แพทนำไปร่วมบุญคุณพ่อมาจากรายได้จากการขายผ้าไหมทุกท่านร่วมอนุโมทนาบุญได้ด้วยรับบุญสาธุไปด้วยนะคะ เพราะว่าไกด์แพทตกงานจากการไม่ได้ทำงานโควิดเนี่ยนะคะโควิดทำให้หยุดงานเรื่องของงานทัวร์ขายผ้าไหมก็นำส่วนตรงนี้ไปร่วมบุญคุณพ่อทุกท่านมีส่วนในบุญด้วยขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ ผ้าไหม2ผืนนี้เป็นผ้าไหมหลุดจองเนื่องจากว่าคุณผู้ชมบอกว่าช่วยหาผ้าไหมลายกวางมาให้หน่อย แต่ว่าเช็คไปแล้วที่ต่างประเทศ บอกว่าที่บ้านได้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะถ้าจะให้ไกด์แพทช่วยเหลือในเรื่องราวของการบอกว่าอยากได้อยากได้ก็แปลว่าต้องอยากเอา เพราะฉะนั้นถ้าขอชมเฉยๆไกด์แพทก็จะโพสต์ชมทั่วไปที่ไกด์แพทเห็น แต่ถ้าบอกว่าอยากได้ผ้าไหมลายนี้ลายนี้ ความเป็นไปได้คุณผู้ชมต้องอยากได้ เพราะว่าไกด์แพทนำมาจากร้านค้า ก็มีการจ่ายตังผ้าไหมไปนะคะ แต่ไม่เป็นไรเมื่อคุณผู้ชมไม่เอาก็ต้องเอากลับไปคืนแม่ค้า เพราะฉะนั้นใครที่จะสนใจผ้าไหมสุรินทร์นอกเหนือจากการโพสต์ชี้แจงได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้นอกเหนือจากที่หมดไปแล้ว ค่าคาดหวังก็คือสามารถแจ้งค่ะว่าจะหาให้ได้ใหม่ แต่ว่าต้องรอด้วยนะคะ ขอบคุณที่สุดที่เข้ามารับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจ ถ้าคุณผู้ชมไม่กดติดตาม แล้วคุณผู้ชมไปชมคลิปย้อนหลัง คุณผู้ชมจะไม่ได้ช้อปปิ้งคลิปปัจจุบันนี่คือการให้กดติดตามและกดกระดิ่งไงคะ บางท่านเข้ามาชมเฉยๆแวบไปแวบมาเอาที่ YouTube แนะนำท่านก็จะเจอแต่คลิปเก่า เพราะฉะนั้นคลิปนี้เป็นลายกวาง2สีเบอร์1เบอร์2นะคะ ให้คุณผู้ชมได้เลือกผืนที่1เป็นทอยกดอก6แล้วก็ลายลูกแก้ว ผืนที่2เป็นทอยกดอกลายเม็ดมะยมค่ะ กว่าจะเป็นผ้าไหม1ผืนไม่ง่าย การแกะลายเป็นลายกวาง ลายกวางเป็นสัตว์มงคลนะคะ ถือว่าเป็นลายที่คนนิยมนะคะ คนสุรินทร์ก็นำมาแกะแล้วก็ทอเป็นผืนผ้าสวยงามแบบนี้ เพราะฉะนั้นใคร อยากได้เป็นเจ้าของนะคะ ผืนนี้รอถึงวันเสาร์ค่ะ วันศุกร์รอถึงวันศุกร์วันเสาร์ก็จะไปคืนแม่ค้าตลาดนัดนะคะ เพราะว่ามีบางท่านอยากได้มานะคะ แต่ก็ไม่แน่ค่ะ บอกไม่ได้ว่าอยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะจับจองและอยากได้ เพราะฉะนั้นให้ไวให้ไวนะคะ 0812571709 ก็ติดต่อมาได้เลย ไม่ซื้อไม่ว่ากันในคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชม และยังเป็นกำลังแรงใจในการเป็นแฟนคลับของไกด์แพทค่ะ ซึ้งใจที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าคิดว่าคุณผู้ชมจะมาซื้อผ้าไหม แล้วก็จากไปนี่แสดงร่วมเป็นครอบครัวของไกด์แพทประทับใจที่สุดเลยนะคะ ทุกท่านคือแรงกำลังใจในการทำช่อง พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ